ทศชาติชาดกเรื่อง มหาพรหมนารทะ ผู้ยิ่งด้วยอุเบกขาบารมี ตอนที่ 9 การที่วิชยอมาตย์ ไม่ได้ทูลทัดทานใดๆ ในการที่พระราชา จะเสด็จไปพบนักบวชชีเปลือยคุณกัสสปะโคตรนั้น เขาหาล่วงรู้ไม่ว่า นี่คือการตัดสินใจที่ผิดอย่างใหญ่หลวง ซึ่งจะนำความเดือดร้อนอย่างสาหัส มาสู่แว่นแคว้นมิถิลานคร ในภายหลังเลยทีเดียว เหล่านายสารถี เมื่อได้ฟังคำของพระเจ้าอังคติราช ก็พากันไปจัดรถพระที่นั่งมาถวาย รถนั้นเทียมด้วยม้าสินทบ4ตัว ล้วนแต่เป็นม้าที่มีฝีเท้าเร็วปานลมพัด ทุกตัวมีสีแดงเหมือนดอกโกมุท พร้อมกับเครื่องประดับที่งดงาม พระเจ้าอังคติราช เสด็จพร้อมด้วยหมู่อมาตย์ ดูเด่นงามดังพระจันทร์กลางหาว ล้อมด้วยหมู่ดวงดาวจรัสแสงกลางคืนเพ็ญ เพียงครู่เดียว ก็เสด็จถึงอุทยานมฤคทายวัน ทรงลงจากราชยาน เสด็จพระดำเนินเข้าไปหาคุณกัสสปะโคตร พร้อมด้วยหมู่อมาตย์ ขณะนั้น มีพราหมณ์และคหบดีจำนวนมากในอุทยาน เมื่อเขาเหล่านั้นเห็นพระองค์เสด็จมา ต่างก็รีบลุกขึ้นเพื่อหลีกทางให้ แต่พระองค์ ทรงมีรับสั่งให้ทุกคนนั่งลง อยู่ฟังธรรมต่ออย่าเพิ่งกลับ จากนั้น พระองค์ก็เสด็จไปประทับนั่งณอาสนะ ปูลาดด้วยพระยี่ผู้ หรือฟูกที่อ่อนนุ่มที่จัดถวาย กลางวงล้อมแห่งมหาชน ที่กำลังนั่งฟังธรรมอยู่นั้น ผู้ที่เป็นศูนย์กลางแห่งความศรัทธา เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคุณกัสสปะโคตร หรือเป็นที่คุ้นกันในชื่อว่า คุณาชีวกะ ร่างที่หาสิริแห่งสายตา และเรือนใจมิได้ ปรากฏขึ้นต่อหน้าพระเจ้าอังคติราช ร่างกายที่ไร้ผ้าห่มคลุม ผมและเคราที่ยาวไม่เป็นทรง ผิวกายที่เปรอะฝุ่นดิน กลิ่นกายที่เหม็นเน่า คงเดาได้ไม่ยากว่า คุณาชีวกะผู้นี้นะ หาได้ดูแลชำระกายเป็นปกติไม่ แต่ดูเหมือนความกระหายใคร่รู้ในธรรมของพระเจ้าอังคติราช จะบดบังความคิดเช่นนี้ไปจนสิ้น ตรงข้าม พระองค์กลับทรงคิดไปว่า การที่คุณาชีวกะ ประพฤติตนเยี่ยงนี้นะ จะต้องมีเหตุผลความในบางอย่าง ซ่อนอยู่เป็นแน่ เพราะท่าทางคุณาชีวกะ ก็ดูสำรวมเคร่งขรึมน่าเลื่อมใส อีกทั้งยังมีผู้มาห้อมล้อมนับถือเป็นสาวกจำนวนมาก ในจำนวนนี้นะ มีสาวกอีกจำนวนหนึ่ง ที่ถึงขนาดยอมบวชเป็นชีเปลือย เหมือนกับคุณาชีวกะเลยทีเดียว ฝ่ายคุณาชีวกะ เมื่อเห็นพระราชาเสด็จมาพบตนเช่นนี้ จึงกล่าวต้อนรับตามมารยาทว่า เจริญพรมหาบพิตร เป็นพระกรุณาที่เสด็จมาถึงที่นี่ หากข้าพเจ้าต้อนรับสิ่งใดบกพร่องไป ขอพระองค์โปรดพระราชทานอภัยด้วย พระเจ้าอังคติราช ทรงตรัสตอบตามมารยาท แล้วทรงตรัสถามทุกสุขของคุณาชีวกะ พอให้คุ้นเคยว่า ไม่เป็นไรหรอกผู้เป็นเจ้า เราน่าได้ยินกิตติศัพท์ของท่านมามาก จึงแวะมาเยี่ยมเยียนท่านกระทันหัน และเพราะอยากจะสนทนาธรรมกับท่านบ้าง คงไม่เป็นการรบกวนการแสดงธรรมของท่านหรอกนะ ว่าแต่ท่านอยู่ที่นี่น่ะ สบายดีอยู่หรือ มีปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บบ้างไหมล่ะ อาหารการกินบิณฑบาต ยูกยาท่านได้พอเพียงหรือไม่ล่ะ หูของท่านฟังชัดหรือไม่ ตาของท่านน่ะ ยังมองเห็นดีอยู่หรือ คุณาชีวกะ กล่าวตอบตามมารยาทเช่นกันว่า ข้าแต่พระมหาราชา ข้าพเจ้าน่ะสบายดีทุกประการ แล้วทูลถามพระราชาเพื่อชวนสนทนาว่า มหาบพิตรล่ะเป็นอย่างไรบ้าง บ้านเมืองของพระองค์น่ะ สงบร่มเย็นอยู่หรือ ช้างม้าพลโยธาของพระองค์ ปราศจากโรคระบาดเบียดเบียนหรือไม่ล่ะ ยวดยานทั้งปวงฝืดเคืองหรือไม่ พระสุขภาพพลานามัยของพระองค์น่ะ ยังทรงแข็งแรงดีอยู่หรือ เมื่อคุณาชีวกะพูดจบ พระเจ้าอังคติราช ได้ตรัสตอบตามสมควร แล้วก็ตรัสถามเข้าสู่ประเด็น ที่ทรงปรารถนาจะรู้ทันทีว่า ท่านกัสสปะ ก่อนที่เราจะได้สนทนาหัวข้อธรรมจากท่าน เราอยากจะซักถามข้อสงสัยบางประการก่อน ได้หรือไม่ล่ะ คุณาชีวกะ ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ตอบอย่างมั่นใจในแนวคิด และวาทะอันคมคายของตนว่า ได้สิมหาบพิตร ท่านมีสิ่งใดจะซักถามข้าพเจ้า ก็เชิญว่ามาได้เลย พระราชาจึงทรงตรัสถาม ในสิ่งที่ทรงสงสัยในทันทีว่า ท่านกัสสปะ ชนทั้งหลายน่ะ ล้วนแต่นุ่งเสื้อนุ่งผ้า ตัดผมตัดเผ้า โกนหนวดโกนเครากัน เพื่อให้ดูเรียบร้อย มิให้ผู้อื่นติเตียน เพื่อการคบหาสมาคมกันในสังคม แต่เหตุไฉนท่านและบริวาร กลับประพฤติตรงกันข้าม ด้วยการนุ่งลมห่มฟ้า เปลือยกายต่อหน้าผู้คน ผมเผ้าหนวดเคราก็ปล่อยยาวลุงลัง ท่านเห็นประโยชน์อันใดจึงทำเช่นนี้หรือ คุณาชีวกะ มิได้สะทกสะท้านในคำถามนี้แม้แต่น้อย ตรงข้าม เขากลับรู้สึกพึงพอใจ เพราะข้อวัดปฏิบัตินี้น่ะ ถือเป็นจุดเด่นที่สำคัญ ที่พวกเขายกขึ้นมาปฏิบัติ เพื่อทำให้ชนทั้งหลาย หันมาศรัทธาในตัวเขาและบริวาร ยิ่งกว่านักบวชพวกอื่นในสมัยนั้น ส่วนว่า คุณาชีวกะนั้น จะมีลีลาในการตอบคำถามนี้อย่างไร เพื่อทำให้ทุกคนที่ได้ฟัง เห็นดีเห็นงามคล้อยตามตนไปด้วยนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป